ทีนี้ก็พร้อมรับประทานสิครับ ทานไป 2-3 คำแล้ว อร่อย เส้นใหญ่ ใหญ่เหรอ ใหญ่เหรอ นี่ครับ ที่ทำก่อนหน้าครับ ใส่แค่ดอกโหระพากำพร้าปลูกไว้หลังบ้านมันขึ้นดอก และก็ใบอีเลิศนะครับ นี่ครับ ใบหม่อน ตำกระเทียมพริกไทย เหยาะซีอิ๊วขาวแค่นั้นครับ อย่าไปกินเรื่องมาก อย่าไปยุ่งยากอะไรกับชีวิตให้มันมากมาย อย่าไปสรรหา อยากจะกินอันนั้น อยากจะกินอันนี้ ใครได้กินช้างกินเสือก็ไม่เหลือใจนะครับ ความหมายของผมคือควบคุมความดันตัวเองนั่นแหละ บางคนบอกว่ากินเวลานี้มันดีไม่ดีแนะนำนะครับ แต่ผมน่ะไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเอง เขาไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย แต่ผมไม่มีเวลาแม้กระทั่งให้ตัวเอง ลำบากครับหาเงินช่วงนี้นะ ถามว่าอร่อยไหม จืด และทานทำไม ก็เพื่อประโยชน์ของตัวเอง ทานให้เกิดความเคยชิน มันก็จะอร่อยเอง ได้ความเผ็ดร้อนจากกระเทียมและพริกไทยครับ เหตุผลที่ได้เส้นใหญ่วันนี้เส้นขาวๆมาม่าหมด อร่อยแบบไหน อร่อยเพราะหิวหรือเปล่าไม่รู้ คนเราเวลาหิวแล้วเนี่ยอะไรก็อร่อยหมดแล้วครับ อร่อย ทานได้ยันหยดสุดท้าย เพราะว่าโซเดียมต่ำ ซีอิ๊วขาวเนี่ยโซเดียมไม่สูง ใส่เข้าไปนิดเดียวเองครับ พอให้มีรสชาติ เรียบร้อยโบเบจบ <laughs> ว่ากันไป ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ